เอาละครับทุกคน Bleach Soul Resonance เนี่ยก็มีข่าวดีเข้ามาแล้วนะครับในจุดนี้คือต้องบอกเลยว่านี่ก็น่าจะทำให้เราได้รู้อะไรเกี่ยวกับเกมเยอะขึ้นนะครับทุกคนนั่นก็คือเรื่องของการที่เขาประกาศ live stream นะครับในรอบแรกสุดของเกมนี้ก็คือครั้งที่เป็น patch เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งตรงนี้เรามาดูกันนะฮะทุกคนในรูปเนี่ยเป็นรูปนี้เลยนะครับทุกคนจะเขียนว่า ในภาษาจีนเกี่ยวกับเรื่องเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะทุกคนเนาะก็ตรงนี้ก็คือจะมีการเผยเรื่องของ ข้อมูลต่างๆของ patch นี้ใน live stream สดที่ Bilibili นะครับของเวอร์ชันจีนไม่แน่ใจจะมีซับไตเติลมีอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ก็เดี๋ยวแน่นอนว่าผมจะจัดไลฟ์แล้วก็ดูพร้อมกันเนาะว่าเรื่องของข้อมูลต่างๆเนาะอาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็น่าจะพอเห็นภาพได้ว่าจะมีอะไรอัปเดตนะครับทุกคนซึ่งเวลาวันที่ก็คือวันที่สิบเอ็ดนะครับอ่าไม่ไม่ใช่วันที่สามสิบนะครับเดือนนี้แหละเวลาทุ่มหนึ่งก็ถ้าเทียบเป็นเวลาไทยน่าจะเป็น ห้าโมงเย็นไหมทุกคน จีนน่าจะเร็วกว่าเราสองชั่วโมงเดี๋ยวผมไปเช็คทีเนาะก็ตรงนี้คือจะจัดวันอาทิตย์ใช่ไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูไลฟ์พร้อมกันได้นะครับใครที่อยากรู้ข้อมูลเนาะแต่ตรงนี้เรามาวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับทุกคนอย่างที่เราเห็นคือหน้าปกตรงนี้เราเห็นฮิซึคายะโทชิโร่ชัดเจนที่สุดอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่านี่คือตัวละครที่จะมานะครับ เอส เอส อาร์ ที่จะมาแน่นอนก็คือตัวนี้นะครับทุกคนแต่ถ้าใครอยากรู้ว่า เอส อาร์ อีกตัวนึงเนี่ยที่มาคู่กับตู้ของฮิซึคายะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฮินาโมรินะฮะในส่วนของฮินาโมริโมโมะเนี่ยก็จะมาทำหน้าที่เป็นตัว buff ของทีมฟ้านั่นเองคืออย่างที่เรารู้กันว่าทีมสีฟ้าเนี่ยมันขาดแทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับ damage ก็ไม่มีตัว เอส อาร์ เนาะตัว buff ก็ยังไม่มีนะครับแล้วก็ตัว tactic นี่คือดีสุดก็คือลูเคียเนาะซึ่งลูเคียก็ไม่ได้จะเฉพาะเจาะจงไปทีมฟ้าหรอกเนาะซึ่งโมโมะเนี่ยก็จะมาทำหน้าที่เป็นตัว buff ของทีมฟ้าอีกหนึ่งตัวก็ตอนนี้ก็คือตัว buff จะมีครบแล้วใช่ไหมก็มียาจิรุที่เป็นของทีมแดงมีอ่าเนมุทีมส้มใช่ไหมเอ๊ะทีมเหลืองขาดอีกปะเออทีมเหลืองยังไม่ได้ตัว buff ด้วยเนาะแล้วก็จะมีโมโมตัวนี้ที่จะมาเป็นตัว buff ให้กับทีมฟ้านะครับซึ่งก็จะ buff คล้ายๆกับพวกยาจิรุพวกอะไรแหละมี buff อ่าพวกเพิ่ม damage อะไรโดยตรงเนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่ม damage ไปทีมฟ้าโดยตรงซะส่วนใหญ่นะครับทุกคน ตรงนี้ก็คือชัดเจนมากๆว่าตัวละครนี้ยังไงก็ได้ลงทีมนะครับเปิดตู้นั้นอ่ะก็คือได้สองตัวในทีมชัวร์ๆไปเลยเนาะก็ถือว่าเป็นการดีนะครับทุกคนตู้มันจะได้สมบูรณ์นะครับตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่ามีเรื่องของการ์ดเรื่องของอะไรเนี่ยนะครับก็ตามนี้นะฮะทุกคนสำหรับตู้หน้าอันนี้เรารู้ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โทชิโร่ใช่ไหม ไอคนข้างหลังสองคนเนี่ยทุกคน มันค่อนข้างที่จะเอ๊ะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษ นอกเหนือเสียจากว่า ไอ้สองตัวเนี้ย มันมีความเป็นไปได้ที่จะมา มากๆนะครับทุกคนอย่างแรกที่สุดเลยอิชิมารุงินเนี่ย เป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าถ้าจะมีตัวไหนมาเนี่ยตัวนี้ก็มีสิทธิ์มาสูงมากๆแล้วนะครับทุกคนผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่อง leak หรืออะไรก็ตามเนาะทุกคนในคลิปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยุ่งเอาด้วยนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเรื่องของอิชิมารุงินเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะมาสูงปรี๊ดเลยนะครับทุกคนสูงมากนะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะก็แน่นอนว่าใครที่รอเรื่องของอิชิมารุงินเนี่ย อาจจะเร็วกว่าที่คิดก็ได้เนาะแต่ตัวที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือผู้ชายใส่แว่นคนนี้นะครับ ไอเซนเนาะไอเซนนี่คอนเซปต์ในจุดนี้คือต้องพูดเลยนะทุกคนว่า มันค่อนข้างจะชัดเจนว่าเขาจะออกมาเป็นตัวละครประเภทไหนเนาะซึ่ง แน่นอนว่าไอเซนที่เราจะได้เจอเนี่ยมันจะไม่ใช่ไอเซนร่างที่ทุกคนรอกันหรอกใช่ไหมจะไม่ใช่ไอเซนร่าง ถอดแว่นเสยผมไม่ใช่ร่างนั้นแน่นอนแต่จะเป็นร่างที่เราเห็นเนี่ยแหละร่างใส่แว่นซึ่งตัวละครเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะมาอยู่คู่กับทีมโทชิโร่นะทุกคนซึ่งเอาตามตรงผมก็งงเหมือนกันว่าสองตัวนี้มันจะไปอยู่ร่วมทีมกันได้ยังไงนะครับแต่ว่าไอเซนเนี่ยจะเป็นมีสิทธิ์จะเป็นตัวแท็กติกทีมสีฟ้าซึ่งจะมาอยู่กับนั่นแหละทีมโทชิโร่แล้วมันจะสมบูรณ์ตรงนั้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยที่เขาเอาขึ้นรูปสองตัวเนี้ยอาจจะกลายเป็นว่าเรื่องของไอเซนกับงินเนี่ยอาจจะมาเร็วกว่าตัวละครที่หลายๆคนรออย่างเคนบาจิหรือเปล่าเนาะ ก็อันเนี้ยอาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่กว่าเนาะทุกคนหลายคนเนี่ยรอเรื่องของเคนบาจิพอสมควรแล้วผมบอกเลยว่าเคนบาจิเนี่ยมาแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวละครที่ยังไงก็ต้องมาแน่ๆเนาะเรื่องข้อมูลอะไรก็ มีมีจากพวกอดีตแล้วนะครับทุกคนจาก รอบทดสอบครั้งก่อนๆเนี่ยเราเห็นชัดเจนแล้วก็มีโมเดลมีอะไรพร้อมหมดแล้วสำหรับตัวละครเรื่องของซาราคิเคนปาจิเนาะ ตรงเนี้ยคือ เราที่จะเห็นว่าไลฟ์เนี่ยตรงเนี้ยมันน่าจะเผยข้อมูลในจุดนี้ด้วยเพราะว่าประเด็นคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ามันไม่ได้ว่าจะมาแค่ตัวละครเดียวนะครับเวลาอัปเดตเวอร์ชันหนึ่งอ่ะมันต้องมาตัวละครคู่กันสองตัวเนาะดังนั้นโทชิโร่จะเป็นตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งทุกคนคิดว่าเป็นใครกันครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะส่วนตัวผมคิดว่า ไม่รู้ว่าไอเซนจะเร็วไปไหมในจุดนี้เนาะเพราะไอเซนมัน ถ้าตามความ hype เนี่ย แต่ถ้าพูดว่าเป็นร่างแว่นเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ hype พอจะไปอยู่ไกลกว่านี้หรือช่วงที่มันช่วงฉลองใช่ไหมทุกคนเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าคอนเซปต์เกมเนี้ยเดี๋ยวถ้าช่วงใหญ่ๆช่วงอีเวนต์สำคัญสำคัญของทุกเกมกาชาเนี่ยมันจะอยู่ที่ปลายปีใช่ไหมก็คือเดือนธันวาเนาะเดือนธันวาอ่าน่าจะมี ตู้ใหญ่ตู้หนึ่งอ่ะที่เป็นตู้ที่ hype พอจะดึงดูดคนใช่ไหมให้มาเปิดกันเนาะซึ่งผมคิดว่ามันมันอาจจะเป็นไอเซนนี่หรือเปล่าไอเซนแว่นนี่หรือเปล่าจะ hype พอไหมทุกคนหรืออาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่เราพอจะมีข้อมูลกันแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าใครอะซุยฟงใช่ไหมเคนปาจิเหรอก็อาจจะได้มั้งไม่รู้ซุยฟงเคนปาจิแล้วใคร มีเยอะเลยเนาะทุกคนเนาะที่เป็ อุคิโอล่ากิมจออะไรเงี้ยอาจจะเร็วไปพวกนั้นแต่ก็ มีความเป็นไปได้หลากหลายไปหมดเนาะ แต่ตัวไฮม์เนี่ย มันก็นับตัวได้เนาะผมว่าไอเซนมีสิทธิ์นะไอเซนมีสิทธิ์สูงที่จะเป็นตัวปลายปีนี้เนาะทุกคนเนาะเพื่อเพราะว่าโทชิโร่ยังไงก็ต้องการเพื่อนร่วมทีมที่เป็นตัว tactic ให้ครบทีมสักทีอ่ะมันก็ต้องเร็วกว่านั้นหน่อยนะฮะซึ่งวันนี้มันถ้าสมมติว่าโทชิโร่มาวันที่เท่าไหร่มาวันที่ห้าใช่ไหมห้าธันวานะครับสมมติว่ามันตู้มันอยู่สองอาทิตย์ก็จะอยู่ถึงประมาณอ่าสิบเก้าใช่ไหมวันที่สิบเก้าหรือประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้นะครับซึ่งวันที่ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบเนี่ย เรามีสิทธิ์จะเห็นตัวละครที่ใหญ่มากๆเพราะมันปลายปีแล้วมันจะต้องเป็นอีเวนต์สำคัญอาจจะเป็นคริสต์มาสหรือเป็น <laughs> อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้จีนเขาฉลองคริสต์มาสกันหรือเปล่าเนาะแต่ว่า สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวละครอย่างไอเซนก็เป็นได้นะทุกคนนะก็ใครที่รอเรื่องของไอเซนเนี่ยผมคิดว่าคงจะต้องเปิดโทชิโร่ก่อนด้วยเนาะเพื่อที่จะให้ทีมมันครบหรืออะไรก็ตามนะ ไม่คิดว่าน่าผมไม่คิดว่าโทชิไม่คิดว่าไอเซนน่าจะหลุดมาเป็นตัว ดี พี เอส เนาะตัวแรกไงก็มีสิทธิ์จะเป็น tactic สูงนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเรื่อง live stream เนาะก็แน่นอนว่าเดี๋ยวรอดูพร้อมกันนะครับสำหรับข้อมูล patch หนึ่งจุดหนึ่ง ว่าจะมีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับตัวเกมบ้างนะก็น่าตื่นเต้นมากๆทุกคนมีไลฟ์ใน Bilibili เป็นจะเป็นครั้งแรกที่ผมไปดูไลฟ์ใน Bilibili นะทุกคนนะก็มารอติดตามชมพร้อมกันได้นะครับผมก็คงจะตั้งไลฟ์อ่านั่นแหละ เดี๋ยวคงตั้งไลฟ์นะครับทุกคนเดี๋ยวไปเช็คเวลาให้เรียบร้อยก่อนนะครับส่วนในเรื่องของความเป็นไปได้ของตัวละครที่จะมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนหลายๆคนอาจจะสงสัยหรืออยากให้ผมพูดเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับก็เดี๋ยวทำแยกอีกคลิปหนึ่งให้เต็มๆเลยนะครับว่าความเป็นไปได้ทั้งหมดที่ตัวละครไหนจะมาเผื่อใครจะดองเพชรรอล่วงหน้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับตรงนั้นค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ดูชอบเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์และใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ